สวัสดีครับพบกับผมเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถจากทางค่าย Mercedes-Benz นะครับมาให้ดูกันนะครับ วันนี้เป็นรุ่น W210 นะครับคันนี้เป็นปี 2001 แล้วนะครับก็เป็นตัว Facelift แล้วนะครับ คันนี้เป็น E240 นะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับแล้วก็ตอนที่ผมไปซื้อเนี่ยก็ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เจ้าของเก่า ถือว่าดูแลรักษามาดีนะครับสภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คันนี้เป็น Facelift แล้วนะครับก็กันชนเนี่ยกับ ฝากระโปรง จะไม่เหมือนตัวแรกนะครับทั้งหมดเลยแหละไฟด้วยนะครับมันจะไม่เหมือนตัวแรกนะ กันชนมันจะมีนี้ขีดๆเว้าๆอย่างนี้ครับ ก็คือดูสวยมันจะทำให้รถเนี่ยดู เป็นเหมือนแบบใหม่ขึ้นดูเป็นเหมือนรุ่นใหม่ขึ้นนะเนี่ยครับ มีขีดมีร่องตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงก็ไม่เหมือนกัน คันนี้ก็เป็นรถเดิมๆนะครับเป็นสีบรอนซ์ทอง เดิมๆโรงงานเลยไม่มีการตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับแล้วก็กระจกก็จะมีไฟเลี้ยวมานะครับ ตัวแรกจะไม่มีนะแรกจะไม่มีนะ ยางคันนี้นะครับเป็นยางมิชลินนะมิชลินไพมาซี่นะครับปีเนี่ย เป็นปลายปี 20 แต่ว่าดอกเนี่ยยังนิ่มอยู่เลย ยางใช้ได้อีกนานนะครับ ยางเป็นเบอร์เดียวกันทั้ง4ล้อนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยมันจะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับจะไม่เหมือนแล้วก็จะเป็นไฟขาวแล้วนะ กันชนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็เป็น E240 นะครับ E240 ก็เป็นตัวท็อปนะครับของโฉมนี้แล้วนะครับ ผมว่า W210 เนี่ยถ้ารถที่สภาพดีๆนะครับ มันยังเป็นรถที่ ดูภูมิฐานนะแล้วก็น่าใช้นะครับ ด้วยราคาตอนนี้มันไม่แพงแล้วนะครับถ้าตอนออกห้างเนี่ย ราคา3ล้านกว่านะตอนนี้เหลือไม่ถึง300,000แล้วนะครับราคาเนี่ยร่วงลงมาเหลือไม่ถึง 10% ของตอนออกแล้วนะครับแล้วก็ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สมรรถนะดี มากๆรุ่นหนึ่งแล้วก็ห้องโดยสารถือว่ากว้างนั่งสบายจริงๆผมนั่งขับเนี่ยผมรู้สึกว่า มันนั่งสบายนะครับแล้วก็ สมรรถนะดีดีเกินราคาเลยเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่า รายละเอียดภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ภายในคันนี้นะครับก็เป็น หนังเบาะหนังนะครับสีเทา คันนี้ยังเป็นหนังเดิมโรงงานอยู่นะครับนี่ครับแผงประตูเบาะหน้าเบาะหลังนะครับยังเป็นหนังเดิม ลายไม้นะครับยังสวยอยู่ นี่นะครับ คอนโซลกลางนะครับ ลายไม้ไม่ซีดนะครับรถเนี่ย เจ้าของเก่าคือจอดในร่มตลอดนะครับ คือรุ่นนี้อาการประจำรุ่นนะครับพลาสติกอ่ะมันจะกรอบแตกโดยเฉพาะ ชิ้นพวกนี้ครับเนี่ยกรอบแอร์แผงลำโพง ชิ้นเนี้ยครับ ชิ้นนี้ถ้าแตกจะหายากเลยนะครับ ช่องแอร์เนี่ยตรงกลางเนี่ยครับตรงพวกตรงเนี้ย มันจะชอบคันที่มันโทรมอะครับมันจะร้าวเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยกรอบแอร์มันจะร้าวแตกๆแล้วช่องแอร์ภายในเนี่ย มันก็จะ กรอบ แตกเลยนะเนี่ยครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ แล้วก็รุ่น facelift นะครับภายในพวงมาลัยจะมีปุ่มนี่นะครับ ตัวแรกมันจะไม่มีนะ ตรงแผงประตูนี่ครับลายไม้ยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่ เบาะมี memory นะครับ memory 3จุดทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับเบาะปรับไฟฟ้าตรงที่อยู่ที่ประตูนะครับตรงนี้ ปรับพวงมาลัยนะครับเข้าออกขึ้นลงนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู ทางด้านหลังกันนะครับ ทางด้านหลังเบาะนะครับสภาพดีเลยนะครับนี่ หนังเดิมโรงงานเหมือนกันนะครับ แผงประตู ยังสวยนะครับนี่ แล้วก็มีแอร์หลังนะครับ แอร์หลังเนี่ย ช่องแอร์ไม่มีแตกเลยครับเนี่ยครับสภาพดีเลยนะครับ ประตูด้านหลังก็ยังสวยนะครับนี่ครับ ให้ดูผ้าหลังคานิดนึง นี่ครับไฟส่องห้องโดยสาร นี่ครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องคันนี้กันนะครับก็คันนี้ห้องเครื่องเดิมๆนะครับแต่เดี๋ยวก่อนที่จะดูห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับนิดนึง ก็สตาร์ทตอนเครื่องเย็นนะครับอันนี้ก็สตาร์ททีเดียวติดนะครับ คันนี้นี่เครื่องเงียบเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องให้ฟังสักนิดนึงนะครับ คันนี้อัตราเร่งดีมากครับแล้วก็เนี่ยเครื่องเงียบเลยนะครับ นะครับ ตะเข็บเดิมนะครับห้องเครื่องสวยครับคันนี้ ฝากระโปรง เนี่ยครับ ตะเข็บเดิมเบ้าโช้คเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายนะครับ ผมว่าเบนซ์ตัว 210 เนี่ยมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับสำหรับ พื้นที่ในการเก็บของด้านหลังนะครับ แล้วก็พรมเนี่ยครับยังอยู่ในสภาพเดิมนะ ยังดูเรียบร้อยนะครับสวย ยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะครับ ครับพื้นเดิมนะครับไม่มีชนหนักมานะครับคันนี้ ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะ ให้ดูตะเข็บด้านข้างนะครับฝากระโปรงท้าย ก็เดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองขับเบนซ์210 กันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในซอยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูเลยว่า รถที่ขนาดไซส์ประมาณนี้เวลามันวิ่งอยู่ในที่แคบเนี่ยมัน คล่องตัว ประมาณไหนนะครับ เนี่ยแล้วก็ถนนนะขรุขระเลยครับ ช่วงล่างคันนี้ ผมซื้อมาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะถือว่าช่วงล่างดีมากครับเจ้าของเก่าก็ดูแลมาดีนะครับเนี่ย แล้วเบนซ์เนี่ยเป็นรถที่เวลาเราขึ้นลูกหน้าอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เงียบ คันนี้เงียบนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเลี้ยวในที่แคบๆแบบนี้นะครับรถมีรถสวนนะ ผมว่ามันก็ ถือว่าคล่องตัวนะถ้าใครขับชินๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลอง เนี่ย ถ้าใครขับชินเนี่ยผมว่า ไซส์ประมาณนี้ไม่ใหญ่นะเพราะว่ารถสมัยนี้นี่โอ้โหคันใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชินเนี่ยใช้รถเล็กๆมาก็อาจจะรู้สึกว่า มันยาวมันใหญ่นะครับนี่ครับ ช่วงล่างดีมาก เสียงไม่มีเขาเรียกอะไร แน่นแล้วก็ไม่มีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเข้ามาให้เรารำคาญนะระหว่างที่ขับเลยนะครับ เนี่ยครับ ตรงเนี้ยแคบมากๆเลย แต่ถือว่าเลี้ยวอะไรอย่างนี้ กะระยะง่ายครับกะระยะไม่ยากนะ แต่ถอยถ้าใครไม่ชินมันก็อาจจะต้อง ขับบ่อยๆอะครับ เพราะว่าคันนี้มันไม่มีเซ็นเซอร์ถอยนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะลอง ออกไป ถนนใหญ่ดู แล้วก็จะลองกดดูว่าเครื่อง ตัวนี้นะครับ มันทำอัตราเร่ง ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไป ข้างนอกเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เราก็ออกถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องให้ดูเลยนะ นี่ครับ อัตราเร่งดีนะครับ มันเป็นรถใหญ่ที่ผมว่า มันไม่อืดเลยเนี่ย พอกด คันเร่งนะครับ ขึ้น มันต้องบอกว่ามันแรงแบบ นุ่มนวลนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยกดปุ๊บไมค์ก็ขึ้นไปแบบนิ่มๆนะครับ เนี่ยครับ เบรกทำได้ดีเลย เบรกไม่น่ากลัวเนี่ยครับ พอเรากดคันเร่งส่งปุ๊บ เนี่ย ไมค์เนี่ยครับ ขึ้นไปนิ่มๆเลย คือพอเราเรียกปุ๊บมันมาเลย แล้วมันให้ความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็เบรกเนี่ย ไว้ใจได้ เนี่ยครับ เบรกของคันนี้มันจะไม่จึ๊กจักจึ๊กจัก เบรกมันจะค่อยๆดูด กดแล้วมันจะค่อยๆดูด ก็จะให้ความรู้สึกว่าผมว่ามั่นใจนะ แล้วก็มันจะไม่แบบ เบรกจึ๊กจักจึ๊กจัก มันนิ่มอะเวลาเบรกแล้วมันรู้สึกรถมันค่อยๆหยุด เนี่ยกดขึ้นสะพาน คันนี้ก็มีเกียร์แบบเป็นเหมือนเมนวลนะครับ เราก็ผลักไปทางด้านซ้ายอย่างเงี้ย มันก็จะเชนเกียร์ลงนะครับ ต้องลองไปเล่นดู มี Cruise Control นะครับ Cruise Control นี่ครับ เดี๋ยวจะลอง มุดนิดนึงนี่ครับ เบรก มั่นใจครับ เบรกดีมาก แล้วก็ ยางตัวนี้ผมส่วนตัวผมชอบมากๆเลย เพราะว่า มันเงียบมันนุ่มรู้สึกถึงความต่างได้เลยนะครับ กับรุ่นอื่น เพราะว่า เคยขับยาง ตัวไอมิชลินเนี่ย ไอไพมาซี่เนี่ย กับรถหลายๆคันรู้สึกว่าประทับใจทุกคันเลย เพราะว่า มันทำให้รถรู้สึกว่านุ่มขึ้น แล้วก็เก็บเสียงได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเลนดูนะ นี่ครับ ออกตัว ก็ feeling นะครับ มันก็สไตล์แบบผู้ใหญ่อะครับ เป็นรถที่ นั่งขับ สบายนะครับ แล้วก็เครื่องนิ่มนวลไม่ได้กระโชกโคกฮาก แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยซับแรงกระแทกได้ดีเลยครับ <coughs> ถือว่าเป็นรถที่ ผมว่าน่าใช้มากๆเลยนะ ถ้าในราคานี้นะครับ แล้วก็ interior ภายในเนี่ย พวก คอนโซล พวกอะไรเงี้ย แดชบอร์ดเนี่ย ผมว่ามันดีไซน์มาได้แบบเรียบหรู คล้ายๆ 124 นะ แต่ว่า ผมว่ามันก็จะดูทันสมัยกว่า 124 แล้วก็ ส่วนตัวผม ชอบภายในของ 210 มากกว่า 124 นะ แล้วก็คันนี้ภายใน เนี่ยครับ รายละเอียดภายในก็ พร้อมใช้จริงๆ พลาสติกไม่มีแตกหักเลยนะครับ ถือว่าหายากนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่หารถ ใช้งาน สักคันหนึ่งนะครับ ที่ราคา ไม่สูง แล้วก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เรท ยอดจัดแล้วก็เรทผ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเปิดราคานะครับ คันนี้ไว้ที่ 249,000 บาทนะครับ ราคานี้รถ พร้อมใช้สภาพดีนะครับ มาเนี่ยจบแน่นอนถ้าใครหา รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ สำหรับ EP นี้ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็ฝาก ช่อง YouTube นะครับ Way Auto แล้วก็เพจ Facebook Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะมีรถสวยๆนะครับ มาให้ดูกันนะครับเรื่อยๆ ส่วน EP หน้าเนี่ยมันจะเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ ไปแล้วครับ